สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เข้าครัวทำอาหารเย็นสู่พ่อปู่แม่ย่ากินนะคะ ตอนเช้าๆก็จัดแจงส่งน้องณลินไปโรงเรียนแล้วก็ดูดอกไม้ริมรั้วไปด้วยกันค่ะ วันนี้อุ้ยดอกไม้กำลังบานกำลังบูมกำลังตูมแบบสวยงามเลยป้าป้าก่อนอื่นขอ take care ส่งน้องณลินไปโรงเรียนก่อนค่ะ ณลินเอ้ยณลิน สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะสวยๆอ๋อขอบคุณค่ะลูก เด็ก เด็กกำลังตื่นนอนวันนี้ไปเรียนแต่เช้าค่ะ มีกิจกรรมตอนเช้าเล่นดนตรีค่ะ ดูแสงตะวันกำลังจะขึ้นตรงหน้าต่าง ณลินเตรียมตัวไปโรงเรียนตอนเช้าๆ โอ๊ะ <laughs> เตรียมใส่แจ็คเก็ต วันนี้ใส่แจ็คเก็ตแบบบ่ค่อยหนาค่ะ วันนี้อากาศจะอุ่นขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ หลังจากหนาวมาสองสามอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ แบบนี้แหละค่ะชีวิตเด็กนักเรียนอเมริกา freestyle school uniform ใส่ตามใจคุณค่ะ สวยเลยดอกไม้นานาชนิดกำลังบูมสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะหวัสดีค่ะหวัสดีทุกคู่ทุกคนนะคะ วันนี้แม่ย่าจะมากินข้าวอาหารเย็นนะคะแม่บ้านจะทำไก่ผัดขิงให้แม่ย่าพ่อปู่กินค่ะวันเนี้ยเย็นๆเข้าครัวกับแม่บ้านเนาะค่ะ เดี๋ยวตอนนี้จะพาเดินดูดอกไม้ริมรั้วก่อนค่ะ ส่งน้องณลินไปโรงเรียนก็ได้เวลาออกชมสวนริมรั้วค่ะ ป่ะไปกันเลยค่ะ โอ้ยงาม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 หลาย ดูดอกไม้เนาะค่ะ เดินขึ้นไปดูดอกไม้บนเหวค่ะ บรรยากาศริมรั้วดอกไม้ริมรั้วดูดูดูกำลังแย้มบานเลยค่ะ กำลังแย้มตูมเลย โอ้ยเป็นอะไรที่ชอบมากเลยนะเวลาเนี่ยค่ะ โอ้ยแต่ละต้นกำลังแย้มเลยค่ะกำลังแย้ม แย้มตูมแย้มบานแล้วค่ะ เนี่ย โอ้ยสวยงามแม่นบ่ค่ะ สวยงามแม่นบ่ค่ะ ดอกไม้เริ่มแล้วเริ่มแล้วริมรั้วอลังการมากเลย พาน้องหมาออกมาเดินสำรวจดูดอกไม้ริมรั้วของแม่บ้านค่ะ ฝนมา ฝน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 มาแล้วฝนมาแล้ว Come on กุ๊กกี้ฝนตกฝนตกเดิน มาจะพาเดินชมสวนดูดอกไม้บรรยากาศจักหน่อย ฝนลงเม็ดเลยค่ะ ฝนลงเม็ดพอดีค่ะ ฝนตก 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 บรรยากาศดีฝนตกค่ะ บรรยากาศดี มีฝนลินนะคะ วันนี้แหละพรุ่งนี้ฝนจะตก โอ้ย ได้หยุด ได้หยุดพักการทำสวนดอกไม้ เมื่อวานนี้แม่บ้านเอา เนี่ยค่ะ เบิร์ดแบชมาลงตรงนี้ค่ะ อ่าง อ่างเก็บน้ำให้นกค่ะ ย้ายมาจากตรงนั้นนะเนาะค่ะนะ จากหน้าบ้านตรงพุ่มดอกไม้สีต้นไม้สีเหลืองๆนะคะ ฝนตกแดดออก ตกลินมาน้อยเดียวแดดออกแล้วค่ะ ฝนตกลงเม็ดมาแบบรวดเร็ววิ่งแทบไม่ทันค่ะ ดู ลงมาแป๊บเดียวพรุบ พาเดินดูดอกไม้ริมรั้วกำลังเพลินเลยค่ะ ฝนมาแบบเร็ว มาเร็วไปเร็วค่ะ ฝนแปลกค่ะ ใบไม้เริ่มผลิแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยววันหลังให้อากาศดีๆจะพาเดินขึ้นไปดูดอกไม้อีกเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้กำลังบูมเลยค่ะ โอ้ยคักหลาย ฝนลงมาแบบบ่บอกเลยค่ะ มาเร็วไปเร็วค่ะ ลงแบบ พาน้องหมากุกกีวิ่งแทบไม่ทันค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศสุดยอดเนาะค่ะเนาะ ตามบ่ทันเลยค่ะ โอ้ยคักหลาย บรรยากาศเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเสียดายวันนี้ เดินดูดอกไม้ดีๆ ฝนลงเม็ดแบบรวดเร็วค่ะ ได้สงบนิ่งลงแล้วค่ะ เสียงนกร้องเจ้าๆเลยค่ะเนี่ยดอกไม้ตรงนี้กับบูมสวยเช่นกันค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้แม่บ้านจำชื่อดอกไม้ไม่ได้นะคะเนี่ย
But that's actually pretty common. It's just the, the term losing power.
Well, that's wet under without the
Yeah.
like go with a wet brush.
Yeah. Is that the main engine you're talking about, or is it the uh, main generators?
Mm-hmm. Generator. Yeah.
ฝนตกลงเม็ดมาแบบรวดเร็ววิ่งแทบไม่ทันค่ะ ดู ลงมาแป๊บเดียวพรุบพาเดินดูดอกไม้ริมรั้วกำลังเพลินเลยค่ะ ฝนมาแบบเร็ว มาเร็วไปเร็วค่ะ ฝนแปลกค่ะ ใบไม้เริ่มผลิแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยววันหลังให้อากาศดีๆ จะพาเดินขึ้นไปดูดอกไม้อีกเนาะค่ะเนาะดอกไม้กำลังบูมเลยค่ะ โอ้ยคักหลาย ฝนลงมาแบบบ่บอกเลยค่ะ มาเร็วไปเร็วค่ะ ลงแบบพาน้องหมากุกกี้วิ่งแทบไม่ทันค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศสุดยอดเนาะค่ะเนาะตามบ่ทันเลยค่ะ โอ้ยคักหลาย ทากิโต
Yesterday when you're an adult.
No. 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 Give me a yes there right now.
Uh, no.
You said yes.
Have a name for this cat? Time, so maybe it's time to turn.
What about you?
It's the white one's turn.
White for me.
What about you, Mommy?
What
Pick one, but pick one.
For, for
What color you want mommy pick?
T V watching.
I don't know any. I guess it's black.
ผัดผักรวม
Yeah, but
แล้วก็ผัดไก่ ผัดพริกพริกขิงนะคะนี่ผัดไก่พริกขิง
Do not steal. Do not steal. No, it's this.
Hander or
You won. Daddy, you won. You can eat grass.
ทอดกุนเชียงนะคะ
Yeah, you cheated.
Both
Now I
Roll around.
That's really funny.
ใส่ถั่วลงไป ผัด ไหม Thai food
It's your your
กุกกี้เอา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  Thai food time.
Give me a napkin.
Did they say something
Michael will explain
What
wrong with it?
it.
about me?
A bunch of things.
You want some of this, April?
That weren't.
Okay.
อืม
You know, the basic settings for at least two, at least two days.
Gamma and Apple.
And he said the capacitor wasn't doing that. So what he did is he installed a battery.